สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมคริปโตแมน วันนี้ผมมีเรื่องร้อนๆมาคุยกัน เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของ Fed หรือธนาคารกลางสหรัฐ ที่อาจส่งผลกระทบโดยตรงกับกระเป๋าคริปโตของเรา อย่างที่หลายคนคงได้ยินมานะครับ ท่านคริสโตเฟอร์วอลเลอร์หนึ่งในผู้ว่าการ Fed ได้ออกมาเปรยๆบน X เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2025 ว่า Fed เนี่ยเขาเสนอให้ Fed ปรับลดอัตราดอกเบี้ย ได้เร็วที่สุดในเดือนกรกฎาคม 2025 นี้แล้วนะ สาเหตุก็เพราะเศรษฐกิจดูดี อัตราว่างงานก็ต่ำ แถมเงินเฟ้อก็ใกล้เป้า 2%แล้วด้วย ตรงนี้เนี่ยวอลเลอร์แกบอกว่า Fed มีพื้นที่ในการลดดอกเบี้ยได้สบายๆ และถ้าจะเกิดอะไรขึ้นกับเงินเฟ้อ ค่อยไปประเมินกันทีหลัง ซึ่งการลดดอกเบี้ยครั้งนี้ก็เหมือนเป็นการป้องกันไว้ก่อน ไม่ต้องรอให้ตลาดแรงงานแย่ไปกว่านี้แล้วค่อยมาแก้ไข แต่ก็ยังไม่ชัวร์100%นะครับว่า fomc จะเห็นด้วยกับการลดดอกเบี้ยในเดือนกรกฎาคมจริง ๆ เพราะทุกอย่างขึ้นอยู่กับข้อมูลเศรษฐกิจณตอนนั้น แต่อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่ Fed บางคนก็ยังไม่เห็นด้วยกับการปรับลด โดยระบุว่าอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานยังอยู่ที่ 2.8%และตลาดแรงงานที่แข็งแกร่ง และต้องการระดูข้อมูลที่ชัดเจนมากกว่านี้ สรุปแล้วเราก็ต้องรอการประชุมครั้งต่อไปนะเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดูบริบทเพิ่มเติมกันหน่อยครับ การลดดอกเบี้ยครั้งล่าสุดของ Fed เนี่ยเกิดขึ้นในปี 2024 โดยเริ่มลดมาตั้งแต่เดือนกันยายน 0.5%ตามด้วยพฤศจิกายนกับธันวาคมอีกอย่างละ 0.25%รวมแล้วลดไป 1.0%ทำให้อัตราดอกเบี้ยตอนนี้อยู่ที่ 4.25 ถึง 4.50%ซึ่งจริงๆ แล้ว Fed คาดการไว้เมื่อปลายปี 2024 ว่า ปี 2025 อาจจะลดดอกเบี้ยแค่ 2 ครั้งเท่านั้น เพราะเงินเฟ้อยังไม่ถึงเป้า 2%แถมยังมีการปรับคาดการเงินเฟ้อ PCE จาก 2.1%เป็น 2.5 ด้วยครับ เอาเป็นว่าตอนนี้เรื่องการลดดอกเบี้ยเราคงต้องรอลุ้นกันต่อไป คราวนี้มาถึงประเด็นสำคัญที่หลายคนอยากรู้ นั่นก็คือผลกระทบต่อตลาดคริปโตของเรานี่แหละครับ ถ้า Fed ลดดอกเบี้ยในเดือนกรกฎาคมจริง ๆ จะเป็นยังไงบ้าง คราวนี้เรามาดูผลกระทบเชิงบวกต่อคริปโตกันนะครับ ข้อแรก เพิ่มความสนใจในสินทรัพย์เสี่ยงสูง risk on sentiment พอต้นทุนการกู้ยืมถูกลง สภาพคล่องในระบบการเงินก็เพิ่มขึ้น นักลงทุนก็มีแนวโน้มที่จะโยกเงินมาลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูง อย่างคริปโต เพื่อหวังผลตอบแทนที่สูงกว่าสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างพันธบัตร ข้อ 2 ราคาคริปโตอาจเพิ่มขึ้น ที่ผ่านมาพอ Fed ลดดอกเบี้ยทีไร ราคาคริปโตอย่าง bitcoin หรือ altcoin ก็มักจะพุ่งขึ้นตามด้วยครับ อย่างตอนปี 2020 ที่ Fed ลดดอกเบี้ยลงเกือบ 0% bitcoin ก็พุ่งจาก 7,000 ดอลลาร์ไปถึง 28,000 ดอลลาร์เลยทีเดียว ข้อ 3 กระตุ้นการลงทุนจากสถาบัน ดอกเบี้ยต่ำก็ทำให้ผลตอบแทนจากพันธบัตรรัฐบาลลดลง สถาบันการเงินก็อาจจะหันมาลงทุนในคริปโตมากขึ้น โดยเฉพาะ bitcoin ที่ถูกมองว่าเป็นทองคำดิจิทัล และเป็นเกราะป้องกันเงินเฟ้อ คราวนี้เรามาดูผลกระทบเชิงลบหรือความเสี่ยง ข้อแรก ความผันผวนระยะสั้น ตลาดคริปโตมักจะผันผวนทันทีหลัง Fed ประกาศนโยบาย อย่างตอนเดือนธันวาคม 2024 ที่ Fed ลดดอกเบี้ย 25 basis point ตลาดคริปโตก็ปรับฐานลงชั่วคราว bitcoin ร่วง 4%ส่วน altcoin ก็เสียมูลค่าไปมากกว่านั้น ข้อ 2 ความไม่แน่นอนจากนโยบายของทรัมป์ ถ้าเกิดนโยบายการค้าของประธานาธิบดีทรัมป์อย่างการเก็บภาษีนำเข้า 10%ถูกนำมาใช้ อาจจะเพิ่มแรงกดดันด้านเงินเฟ้อทำให้ Fed ชะลอการลดดอกเบี้ย หรืออาจจะกลับมาเพิ่มดอกเบี้ยในอนาคตได้ ส่งผลให้ความเชื่อมั่นในคริปโตลดลง ข้อ 3 การเก็งกำไรเกินจริง การลดดอกเบี้ยอาจนำไปสู่ภาวะฟองสบู่ในคริปโตได้ เพราะนักลงทุนอาจจะเข้ามาด้วยความคาดหวังที่สูงเกินไป ทำให้ราคาพุ่งขึ้นเร็ว แต่ก็อาจจะตามมาด้วยการปรับฐานที่รุนแรงได้เช่นกัน ข้อสุดท้าย ผลกระทบจากปัจจัยอื่น ๆ นอกจากเรื่องดอกเบี้ยแล้ว ปัจจัยอื่น ๆ อย่างการควบคุมกฎระเบียบ หรือความเชื่อมั่นในเทคโนโลยีบล็อกเชน ก็มีบทบาทสำคัญต่อทิศทางของตลาดคริปโตด้วยนะครับ คราวนี้เรามาดูผลกระทบต่อคริปโตในประเทศไทย ข้อแรก เงินทุนไหลเข้า การลดดอกเบี้ยของ Fed อาจทำให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนลง ส่งผลให้เงินบาทแข็งค่าขึ้น ซึ่งอาจดึงดูดเงินทุนต่างชาติให้ไหลเข้าสู่ตลาดคริปโตในประเทศไทย ข้อ 2 การลงทุนในคริปโตเพิ่มขึ้น นักลงทุนชาวไทยก็อาจหันมาลงทุนในคริปโตมากขึ้น เพราะผลตอบแทนจากเงินฝากธนาคารในไทย มีแนวโน้มต่ำลงตามทิศทางดอกเบี้ยนโยบายโลก ข้อสุดท้าย ความผันผวนจากนักลงทุนรายย่อย นักลงทุนรายย่อยในไทย อาจเผชิญความเสี่ยงจากความผันผวนของคริปโตได้ โดยเฉพาะถ้ามีการเก็งกำไรตามกระแส FOMO ซึ่งอาจนำไปสู่การขาดทุนหากตลาดปรับฐาน โดยสรุปนะครับ การที่ Fed อาจจะลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกรกฎาคม 2025 เนี่ย มีแนวโน้มที่จะกระตุ้นราคาคริปโตให้สูงขึ้นได้ในระยะกลางถึงยาว เพราะสภาพคล่องที่เพิ่มขึ้น และความสนใจในสินทรัพย์เสี่ยง แต่ในระยะสั้นก็อาจจะมีความผันผวนได้จากความไม่แน่นอนของนโยบายและการเก็งกำไร นักลงทุนอย่างเราๆ ก็ต้องติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิด และบริหารความเสี่ยงอย่างรอบคอบนะครับ มุมมองระยะยาว การลดดอกเบี้ยในเดือนกรกฎาคม 2025 น่าจะเป็นตัวเร่งให้ตลาดคริปโตเติบโตในระยะกลางถึงยาว โดยเฉพาะ bitcoin ซึ่งมักถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ป้องกันเงินเฟ้อ อย่างไรก็ตาม นักลงทุนควรระมัดระวังปัจจัยภายนอก เช่น นโยบายการค้าของสหรัฐ และการเปลี่ยนแปลงด้านกฎระเบียบในระดับโลก ซึ่งอาจส่งผลต่อความเชื่อมั่นในตลาดด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ผมคริปโตแมนก็ขอฝากข่าวสารและมุมมองดีๆ ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ หรืออยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับคริปโตแบบเจาะลึกเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่องคริปโตแมนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในตลาดคริปโต แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ